15ค่ะดอกนี้ ให้มันได้เล่นดิ500ไปดิจบเลย ยังไม่จบยังอย่าเพิ่งรีบ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้มาอยู่กับน้องยูกากันอีกเช่นเคยนะวันนี้มาอยู่กันในเกม Lucky Clover Lady นั่นเองนะคะโอ้โห เกมนี้เพิ่ง เห็นคนเขาได้กันไปเยอะแยะมากเลยนะเกมนี้ไปขออนุญาตเปิดไป2นะคะพกทุนมา99บาทไป ดูซิจะมาดีเหมือนที่เห็นมาหรือเปล่า เปลี่ยนเป็นแจ็คมาอย่างนี้โอเคคูณ8สวยดอกแรกมาแล้ว เอ้ย40บาทมาก่อนเลย โอเค โอ้โห โอ้โหแบบนี้ร้องนะ เฮ้ย โอ้โหดอกเดียวรู้เรื่อง80บาทไปกันต่อแล้วตัวแพงซะด้วยนะ อยากมีแบบเต็มหน้ามีไหม โอ้โหน่าจะยากอยู่นะคะพี่ก็ย้ำไว้เลยนะคะคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้ทำตามเนาะแม่มา โอ้โหไม่มาคูณ10จังหวะนี้60บาทมาแล้วนะคะ ก้อนโต60บาทไปกันต่อที่เบ็ด5เลยแล้วกันเนาะ โอ้โหไม่มีลงเลยอะ เคลงมาหน่อย โอ้โหคูณน้อยไปหน่อยนะคะพี่ เคมา โอ้โหสวย โอเค คูณ8เรียบร้อยจังหวะนี้คูณ8กับ37ดอกเดียวรู้เรื่อง300 super mega ไปเลยค่ะพี่ โอ้โห สุดจริงอะไรจริงเคเต็มหน้าขนาดนี้โอ้โหเคไม่ลงอีกคูณ15ค่ะดอกนี้ ให้มันได้เล่นดิ500ไปดิจบเลย ยังไม่จบยังอย่าเพิ่งรีบ ไปโอ้โหแจ็คต่ออย่างนี้สวยโอ้โหอยากให้แจ็คลงมาแบบเต็มแผงอะไรอย่างนี้มากเลยนะ ดอกนี้เอาไปอีก125บาท เอาเรื่องมากเลยนะคะพี่ เคมาอย่างนี้ โอ้โหไม่ลงต่อ20คูณ5ไป100ทั่วนะคะพี่ไป ขอขยับเบสเป็น10เลยละกันเนาะ ให้มันต่อเนื่องหน่อยดิโอ้โหต่อเนื่องไม่พอต้อง ขอคูณลงมาด้วยนะคะพี่ ให้มันได้อย่างนี้ลงมา ปุ๊บ ตัวคูณไปไหน ตัวคูณไปไหนก่อน โอ้โหที่ดอกน้อยๆนี่คูณลงได้ดีจริงๆเป็นแหม่มลงมาโอ้โหคูณ3ตัวอย่างนี้ คูณ8ดอกนี้ 320กันไปเลย ไปกันต่อนะคะ เคมาอย่างนี้ คูณมาอีก คูณ8ดอกนี้มาอีกแล้วครับ320เหมือนเดิม ไปกันต่อ โอ้โห เคมาดีมาก แต่อยากได้ตัวแพงมาก โอเคมีไหม โอ้โห ทำไมไม่เต็มหน้าให้คูณ20โอ้โห my god ดอกนี้ได้เท่าไหร่ 1,500 โอ้โห super mega เอาเหอะ ดอกเดียวรู้เรื่อง combo แบบนี้ โอ้โห จะล้างหน้าอยู่แล้ว ยังไงคูณเท่าไหร่ คูณ5ไปอีกดอก จัดว่าเด็ดจริงๆนะคะเกมนี้375โอ้โห เอาเรื่องจริง ไป bet 30ไม่แปลกเลยนะคะ ว่าทำไมช่วงนี้คนเขา ได้เกมนี้เยอะมากเลยอะ โอ้โหเค เต็มหน้าไม่เต็ม แต่เป็น A คูณ5ดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละ 3,000 โอ้โห super mega ยังสวยงามนะคะ ปิดคลิปได้เลยนะ โอเคก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้น้องยูกะด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บ๊ายบาย